ให้เบิ่งมาดูนะ
ชิมแล้วพี่น้องชิมแล้ว
อืม
มาทักทายพี่น้องก่อน สบายด
สบายดีีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง อยู่หยังจักสิว่าในไหนพี่น้อง อยู่อยู่ในประเทศต่างประเทศ
หึ
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อกิน
ต่างประเทศ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ทั้งในประเทศและนอกประเทศแต่บ่เป็นอะไร
อืม อ่ะเอา
มื้อนี้เรามีเมนู
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วก็
ผัดหอยลายจ้ะ
ผัดหอยลายเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง
ผัดหอยลายผัดเองจ้ะนี่นี่ซื้อเข้ามาขาดบ่ได้
ข้าวเหนียว
แนวจำพี่น้อง
นี่เฮ็ดนี่
กับปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปรุงแล้วเนาะอันนี้ขาดบ่ได้คือกันพ่อแม่พี่น้อง
กินแนวนี้คนลาวเขาเจ้ากินแนวนี้เด้อพี่น้อง
คนลาวกินแนวนี้เนาะ
กินข้าวปุ้นกินก๋วยเตี๋ยวต้องมีกะปิกัดมะพริกสดพี่น้อง
อืม
ขาดบ่ได้
อร่อยอืมแซ่บอีหลีพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือซื้อเอาเนาะเราบ่ได้เฮ็ดเอง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้แบบว่าสุดยอดพี่น้องเราเฮ็ดแซ่บแซ่บ
คัก
ผู้ชายเด้พี่น้องเฮ็ดมีผักคือเก่าพี่น้องก่อนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก่อนที่รับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงห์น้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบบุญขอบคุณที่เขามาให้สนับสนุนให้กำลังใจเนาะแม่น้องสิงห์น้องบัวก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้อง
อืม เราก็มีแต่คลิปเนาะบ่มีหยังหลาย
บ่ได้ไปใช้ดอกพี่น้องคลิปแนวนี้ได้สำเห็นแต่บ่ได้ไปใส่
มีแต่คลิปเรามาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคลิปมาฝากเนาะมาให้เบิ่งให้ชม
หน้าตากะ หน้าตาสดอีดีเด้อพี่น้องสดคักสดแหน่ล้างมือจนบ่ได้ล้างล้างหน้า <laughs> โอ้ยเว้าเล่นไปสิบ่ล้างหน้าล้างตา
ให้เกียรติให้เกียรติผู้ชมอยู่เนาะเห็นว่าก็ได้
<laughs> โพด
มาพ่อแม่พี่น้องลงมือเลยได้เนาะ
ลงเลยได้พี่น้อง
มา
บ่เอาไม้เคียบเด้อ
อืม
กินแต่เขียบบ่ค่อยเป็นเนาะ
กัดมาพริกเนาะ
อืมพริกกับพริกขี้หนูเลยพี่อืม
คักอีหลี
จ้าวเลย
ผักเนาะ ปลูกเขียว
คือสิบ่ได้ไปไสง่ายเนาะพี่น้องสถานการณ์เริ่มดีผัดหากับพ่อมีแห้งมาอีกแล้ว
อืม อืม
อากาศก็เย็นๆนะพี่น้อง
อากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทางบ้านทางบ้านเอ้ยโทรมาเมื่อเช้านี่ดังใช่ดังไพ่ให้ยายทวดพิงมา
ลม หนาวแรงบ่
มาว่าหามพื้นอยู่กองไว้นั่นดิเอาไปดัง
อืมอืมเนาะอยู่บ้านเราหนาวพัดลมแหล้วเนาะเป็นนี่นะบ่ลมไคแต่บ่ลมเนาะ
อืม
หน่วยที่สามแล้วบ่แม่นเนาะ
ต่างประเทศแห่งหนาวโอ้ยหิมะตกเนาะว่าลิแม่น้องสิงอยู่บ่ได้ได้แม่นั่นตายแท้ๆเฮาบ่เคยเนาะ
อืมแซ่บมาเรียเหรอ
แซ่บพี่น้องเลย
อืมกินก๋วยเตี๋ยวนี่บ่มีผิดหวังเนาะเป็นที่เป็นชีวิตจิตใจมักเนาะอืมกินยามใดก็แซ่บ
บ่เบิดหัวค่ะ
หึ
มันถึกน้ำฮ้อนมันถือมา
อืม
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ยลูกโดดเบิดหกเจ็ดหน่วย
คำละลูก
พริกขี้หนูสั่นได้พี่น้องเลยอืม
อืม
ยำได้มันเตี้ยดจนหูดัง
สดน้ำอืมกินผักหลายๆนี่แซ่บ
ก่อนกลับบ้านนะพี่น้องไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อำอยู่มุกดาหารเนาะ
มุกดาหาร
เขาเสิร์ฟจานอยู่สามสี่เทื่อ <laughs> เขาเสิร์ฟผักนั่งกินกับหลัง
ก็เติมให้ก็ได้บ่
เติมเติมได้ตลอด
อืม
บอกว่าป้าถ้าหนูถ้ากินผักหลายนี่บ่ว่าหยังจี้วะโอ้ยเราอะขอแนมให้กินเบิดหาเราอะบางคนเด็ดถิ่มขวางเราอะ
มันไปหากินเบิดเลยอะหาบ่กล้าว่าเพิ่ม
สามชัวช่วยกับหลังเขาถามเอาอีกบ่เราอะไปต้องไปแหว่ไปเนาะก่อนกลับก่อนลงมา
เจ้าแซ่บ
บอกแล้วหนูสิมายามปีละเถื่อเด้อป้าโอ้ยไปก็มาแหวกันนะก่อนหรอกินผักเราหลายเราเห็นหน้าเราจนเจอไผก็บ่ได้กินถอดชุมเจ้าได้ว่าซั่นอืมฮึ
อื
ปวดเนาะเบิดเลยได้นี่อ่า
แซ่บ
ตำบักหุ่งพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแซ่บแซ่บ
อืม
ทางเอาเพชรตายเลย
เราเฮ็ดหยังก็แซ่บเด้เข้มข้น
ลูกน้องคนหนึ่งก็เป็นคนลาวเด้มาอยู่น้ำลาวอยู่เป็นสิบสิบปีเลย
บู๊ได้
ลาวเลยเปล่าเออนางนี่ก็คนลาวอยู่น้ำป้าดิจะเป็นสิบปีแล้วอาหารก็แซ่บกับข้าวก็พอกินพี่น้องก๋วยเตี๋ยวก็สามสิบบาท
ก๋วยจั๊บที่เรากินน่ะก็มาจากพู้นแหละเนาะพี่น้องบ่แม่นดอก
อืมก๋วยจั๊บที่ต้มกินก็มาจากร้านลาว
เราเฮ็ดเอง
ผลิตเองเห็นก๋วยจั๊บผลิตเองเนาะทั้งสดทั้งแห้ง
อืม
ไปเมื่อวางก่อนโควิดนี่พี่น้องไปเราไปเห็นยาสัญญายเห็นละกอดได้พี่น้องสบายดีจ้ะยายมากอดเลยเด้อุ้ยฉันบ่มาหาจักเถื่อข้อยซื้อชาร้านเรากินแล้วแล้วก็ซื้อขามไปลาวเด้อพี่น้องชาร้านเราผู้มาหาพอได้ดูดซ่า
อืม
ให้ติ่งว่าคักเว้ยซื้อกาแฟซื้อชาพี่น้องถ้าจะหัดใส่ถุงเลยใส่กระดาษได้เด้
อืม
เอาไปให้ติ่งโอ้คักว่าซั่น
เฮ็ดแบบคือลาวเนาะบ้านเฮาเลยบ้านเฮาก็ใส่ถุงใส่นะ
อืม ใส่กระดาษมันสินั่นละเปื่อยถือไปพี่น้องมีแต่แนวกินมาลุงตุงนาง
อ้าโธ่เบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชูเฟอร์รถจนบ่ถ้ากี่คนยังกระดอกกระเดียท่ะหาผู้ซอยเนี่ยแล้วก็มาหามซอยเลย
หอยลาย
เฮ้ย มานั่งกันอยู่สองคน เขาควงขวดนมอยู่บนหัวนั่น
<laughs> สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนู่นนสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เป็นห่วงแตง
อืม
บ่เรียบร้อยพี่น้องบ่จบชิ้น
หากระตื่นนอน
นะกินเบิดแล้วอิ่มแล้วใครได้กินอิ่มพี่น้องตื่นแล้วตื่นแล้วก็ห้องก็บ
ห้อง่
ได้หายดอก
อุ๊ยบักหลาสิกินหยัง
กินบ่หอยลาย
กินบ่หอยลายถือ
นี่แม่แบ่งก๋วยเตี๋ยวไว้ให้อยู่นี่ใส่หม้อไว้
ถือ สวัสดีครับแล้วยังสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับเอ้ย
อุ้ยจุบอีก
เฮ้ยส่งจุ๊บอีก
บ่ถ้าเราไปใช้ซ้ำสิจุบเลยมาถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเว้าหลายยายห่างบ่จบบ่สิ้นได้กับน้องสิงเว้าอยู่เบิดมื้อพี่น้องว่าน้ำลายจนเป็นขี้ตะปวกเลยว้าวอย่าทำอย่าทำคำนี้เบิดมื้ออ่ะขอขอบบุญขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชม
เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ
ขอบคุณหลายๆสบายด
อย่าลืมฝากกดไลค์กีดแชร์คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้เนาะ
น้องสิงห์ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
ชมครับผมจะเป็นยูทูบเบอร์เหรอครับ